ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเพิ่มยอดวิวนะครับ คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ สักครู่นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้าสู่เว็บไซต์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้ามาสู่เว็บไซต์นะครับ เพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันไปเลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ ก็มาด้านขวาตรงนี้นะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเจอชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับ อีเมลนะครับ รหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลได้ครบถ้วนทั้งสี่ช่องนี้นะครับ และอย่าลืมติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ U โฟร์ Panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านตรงกลางนี้จะมีแยกเป็นหมวดหมู่แบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆเลือกใช้กันได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลยนะครับ ยอดวิวนะครับนี่นะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับ ก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกใช้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกเลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้มาที่ หน้า TikTok แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอที่ต้องการจะเพิ่มยอดวิวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกเป็นคลิปวิดีโอตัวนี้เลยนะครับ ก็ให้คลิกเข้ามาด้านในแบบนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ อ่ะแล้วก็นำลิงก์มาใส่นะครับ แบบนี้นะครับ ครับ ปริมาณนะครับ ขั้นต่ำ หนึ่งร้อย ยอดวิวนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองสัก หนึ่งพัน วิวให้ดูนะครับ ค่าบริการก็จะแจ้งอยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็ยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าคำสั่งซื้อเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ รหัสด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าใครเกิดปัญหายอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ ก็นำรหัสนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับ ก็จะมีสถานะแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงกำลังดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับว่า ใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ หรือยังไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี สี่ ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีเหรียญคริปโตต่างประเทศนะครับ แล้วก็เฮลเกตนะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็ Binance นะครับ ถ้าเป็นของคนไทยก็คลิกที่สแกน คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็พิมพ์จำนวนเงินแบบนี้นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ มาดูที่บริการกันต่อนะครับ บริการนะครับจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้เลือกดูกันได้เลยนะครับ หรือใครจะคลิกดูตรงคำอธิบายตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ พอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเจอข้อความแจ้งอยู่ด้านในนี้นะครับ หรือว่ากดสั่งซื้อผ่านทางนี้ก็ได้นะครับ แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์ด้านซ้ายนะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นกันด้วยนะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้าใครเกิดปัญหาอะไรนะครับ ก็มาที่ตัวช่วยเหลือนะครับ แจ้งเรื่องแจ้งปัญหาผ่านทางนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดวิวทยอยขึ้นยังนะครับ ผมขอกด refresh หนึ่งที สักครู่นะครับ อันนี้นะครับ ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ ตอนแรกก็มีอยู่หนึ่งวิวนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหก วิวนะครับ ก็ ยอดขึ้นไวและแถมให้เยอะด้วยนะครับ และที่สำคัญราคาไม่ถึงหนึ่งบาทนะครับ ก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอ TikTok นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับ สำหรับนี้นี่ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ